สวัสดีครับ วันนี้มีตากล้องด้วย อยู่กับ Nutty จะพาไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเพาะเมล็ด เก้าพัน เมล็ดกัน เป็นยิมโนนะครับ จากคุณเดฟนะครับ บ้านแคคตัสคาวาอี้นะครับ ไม้เขาสวยนะ ถ้ามีโอกาสนะครับ เข้าไปดู เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ นี่ครับ แคคตัสบ้านคาวาอี้นะครับ คุณเดฟนะครับ ไม้เขาสวยๆเยอะ แล้วก็อันเนี้ยผมซื้อมาทั้งหมด สามพัน บาท เขาขายเป็นเซตนะ ก็เซตละ หนึ่งพัน บาท ได้ สามพัน เมล็ด ผมซื้อมา สาม เซต เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปแกะกัน นี่ครับ สามพัน สามพัน บาท เดี๋ยวดูกันนะ เอาจริงก็ไม่เคยซื้อเมล็ดเยอะขนาดนี้นะ แต่รู้สึกว่าถ้าเราจะจริงจังกับมันนะเราก็เพาะเลย แล้วเรายังไม่มีแม่พันธุ์ที่สวยไง ก็ใช้วิธีเติมตังเอา ไปเอาของต้นที่เขามีแล้ว หุย โห นี่ ผมว่าก็คุ้มนะ แต่ผมไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะนับเม็ดมา <laughs> ผมว่าเขาคงชั่งน้ำหนักเอามากกว่าก็ประมาณประมาณนี้แหละ เนี่ยคุณ หนึ่งต้นหนึ่งเมล็ดอะ เนี่ยหมดเนี่ย หมดเนี่ยก็ได้ทุ่งนึงอะ เป็นฟาร์มได้เลยอะอันเนี้ย แล้วผมก็เตรียมเพาะไว้แล้วประมาณหนึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวถ้าไหนๆแล้วเดี๋ยวดูวิธีการปลูกกันก่อนแล้วกัน คืออันดับแรกอะใช้ถ้วยอะไรก็ได้ครับ บางคนเขาก็ใช้ถ้วยโฟมนะ แต่ว่าอันนี้ที่บ้านมีอยู่ครับ ก็เลยใช้เป็นถ้วยพลาสติกแบบที่ขายในเซเว่นทั่วไปนี่แหละ มันมีขายต่างหาก ขายพร้อมฝานะ แต่ฝาเราไม่ได้ใช้ แล้วก็มาเจาะตูดให้เรียบร้อยครับ อันนี้ใช้กรรไกรทะลวงเอาเลยง่ายๆ แล้วใส่นี่ครับ กาบมาขุยมะพร้าว ใส่ไปประมาณนึง จริงๆไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าเกิดใส่พีทมอสอย่างเดียวมันเปลือง นี่นะครับ แล้วก็ใส่พีทมอสเข้าไปให้เต็มนะครับ นี้เสร็จนะ เอาพีทมอสใส่ให้เต็มก็จะได้แบบนี้ เทคนิคคือไม่ต้องไปกดมานะครับ อันเนี้ยเสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่น้ำ แช่น้ำเปล่านี่แหละครับ แช่แบบนี้นะ ทีนี้เราไม่ต้องกดมันอะไม่งั้นมันไม่งั้นไม่งั้นดินมันจะแน่น นี่นะครับ เราให้น้ำมันซึมขึ้นมาเองแบบนี้ ให้พื้นให้มันเปียกเองอย่างเงี้ยครับ นะ อันนี้ก็ทำรอไว้ จริงๆหมดนั่นน่ะ มันเยอะกว่าที่ผมคิดไว้มากเลย คงได้เยอะอะ แล้วพอเสร็จแล้วนะ ผมก็จะมาโรย ออสโมโคส สิบสาม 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 แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะโรยเมล็ด โรยเมล็ดนะ โรยเมล็ดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปผูกถุง แต่ว่าในถุงเนี่ยผมก็จะใส่น้ำผสมกับแคปเทนไว้หน่อย เอาไว้กันลา นะครับ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวไปดูกันต่อไป เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้พี่ประสิทธิ์เป็นคนทำ <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าเราควรจะหา ถ้วยอะไรมาใส่ก่อนไหมลุง มันจะได้ไม่หกอ่ะ ผมมีถ้วยแก้วอยู่ไหม
น่าจะตัก
แล้วก็ใช้ช้อนตักเอาอย่างเงี้ย แล้วก็โรยๆ
ใช่ใช่ตักในถุง
หรือว่าใช้มือหยิบเงี้ย
ตักในถุง
ผมว่าใช้มือ ผม ผมว่าใช้มือแบบหยิบมันแล้วก็บี้บี้บี้อย่างนี้จะ
แล้วเราไม่รู้สิว่า
มันจะกระจายกว่าไง
อะไร
ใช่
เราไม่รู้สิว่ามันจะ
อ๋อไม่เป็นไรไหมเราลองเอง
กรอบกรอบมือขนาดไหน ต้องต้อง
มือใหญ่อีก มือใหญ่อีก
ใช่ ต้องหาถ้วยมาใส่อะแล้วก็แตะเอา
เทใส่ถ้วยก่อนแล้วค่อยใช้ มือหยิบหรือว่าใช้ช้อนโรยเอา
ทุกเมล็ดมีค่า
ทุกเมล็ดมีค่านะครับ ไอ้เมล็ดที่อยู่ค้างถุงอาจจะเป็นคริสด่างก็ได้นะ ใครจะไปรู้ <laughs> นี่นี่อันนี้เก็บไว้ก่อน อันนี้ สองอันนี้สองพันนะจ๊ะ แต่ก็คุ้มนะ เมล็ดเยอะขนาดนี้ หมดยัง หมดยัง
ยังอยู่
<laughs>
ตรงนี้นิดนึง
เอาให้หมด เอาให้หมด หมดสามถุงเนี่ย น่าจะได้ ถ้าเพาะจริงๆ ผมว่าน่าจะได้สักสองสามร้อยก็สองสามร้อยพอร์ตอยู่นะ พอเราใช้พอร์ตนิดเดียว ผมไม่อยากโรยเยอะไง เคยเห็นแบบโรยเยอะแล้วแบบต้องมานั่งใช้กำ โอ้โห มานั่งแยกพอร์ตตอนหลัง
เกลี้ยงเกลา
<laughs> เอาให้คุ้มอ่ะ
โรยไงอ่ะ
ผมว่าใช้มือจับมันก็บี้บี้โรยไปรอบๆมาลง แต่มันต้องให้หนามากนะ กะว่าพอร์ตหนึ่งสักร้อยเมล็ดแล้วกันอะ
คนไม่ใจเย็นนี่ทำไม่ได้นะ
พอละมั้ง เดี๋ยวแน่น เดี๋ยวแน่นเกิน
อืม
นี่แหละครับ ก็ สำหรับของผมนะ ผมก็เท่านี้แหละ แล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ย เราไปใส่ ยากาลาในถุง
ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรแล้วใช่ไหมไม่ต้องเอากบไม่ต้องอะไรไหม
สำหรับผม ผมใช้แค่นี้
อ๋อ
เดี๋ยวความชื้นมันก็จะ เพราะเดี๋ยวความชื้นจากในถุงอ่ะ มันก็จะขึ้นมาอีกไง ตอนเราใส่ถุงใส่น้ำอ่ะ
อืม อืม
ความชื้นดื่มขึ้นมาอีก แล้วมันก็พอผูกถุงเสร็จมันก็จะควบแน่นอยู่ในนี้แหละ สุดท้ายดินก็ชื้นอยู่ดี
อืม
นะครับ เดี๋ยวเรา ไป ผสมยากันลาแล้วก็ใส่ถุงกัน แต่อันเนี้ยมันเป็นสารอันตราย เวลาใช้ผมอยากให้ตักนิดนึงมาใส่ถุงแล้วเติมน้ำเขย่าเขย่า
อืม
อย่างนั้นดีกว่าไหมอ่ะ ผมว่าน่าจะโอเคกว่า
นี่ไงช้อนนี่ไง
ต้นยาวๆเนี้ย นี่ผมก็ต้องตัดยาวเลยเนี่ย ไม่งั้นมันตักไม่ได้ใช่ไหมล่ะ อ่า อ่าผมบอกก่อนนะตอนนี้ผมยืนอยู่เหนือลมลมไปทางนู้น ไอ้แคปเทนเนี่ยเป็นสารอันตรายนะครับอย่าสูดดม นะครับ แต่ว่าเราเป็นคน มั่นใจว่าเราสามารถควบคุมทิศทางลมได้นะครับ ผมจะตัดมัน คือบางบางคนนะเขาก็ใช้วิธีผสมน้ำก่อนนะแล้วก็ อันนั้นไปอ่ะ
อืมกินออก
อืมเห็นไหมได้กลิ่นเลยไหม ผมก็ใช้ใช้วิธีตัดมันนิดนึง ใส่ไปครับแค่นี้แล้วแล้วผมก็เติมน้ำเข้าไป
เติมน้ำแค่ไหนครับ
ก็ อันนี้เป็น ผมผมเติมสูงขึ้นมาประมาณสามเซนอ่ะ นิดเดียวครับใช้ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวอันนี้เก็บก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเสร็จค่อยทำต่ออันนี้อันตราย แล้วเติมน้ำแป๊บนึงนะ แล้วมันน้ำจะขาวๆอะครับ
แล้วก็เขย่า
แบบนี้ เสร็จแล้ว ก็เอากระถางใส่เข้าไป โอ้ย โอ้ย
ตัวนี้ตัวนี้นอกจากว่ามีมีมีผลเกี่ยวกับเรื่องการสูดดมแล้วมีผลกับผิวหนังไหมถ้าถ้าถ้าโดน
ก็มีนะบางคนเขาก็เขาก็ซีเรียสเขาก็ใส่ ใส่ถุงมงถุงมือกันนะ เนี่ยครับแบบนี้นะดูดูลักษณะน้ำ
แล้วแต่ที่บางคนบางคนอาจจะแพ้หรือไม่แพ้
ใช่ครับก็ให้ดูว่า อย่าให้มันสูงเกินไปนะเดี๋ยวดินมันจะชื้นเกินไป เพราะว่าข้างล่างอ่ะเราลองด้วยกาบมะพร้าวอยู่แล้วใช่ไหมมันก็ยังยังชื้นอยู่ก็ค่อยๆส่งความชื้นขึ้นมาจนถึงหน้าจนถึงหน้ากระถาง
อืม อืม อันนี้มันใส่กันลาใช่ไหม
ตัวนี้ใส่เอาไว้เพื่อกันราครับไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้รามันเกิดขึ้นที่ที่ตัวกระถาง
อ๋อแต่มันก็ต้องดูดขึ้นไปอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ บางคนเขาก็ใช้รถทีนึงนะแต่ผมไม่ได้รถอ่ะ บ้านผมก็ทำประมาณนี้แหละง่ายๆเดี๋ยวเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ ผูกถุง ผูกนี่คือผูกเลยครับผูกผูกแน่นเลย
เป็นถุงแกง
ไม้ไปถุงแกงเลยใช่ อุ้ย
แน่นๆไม่ให้อากาศเข้า
ขาด เพราะว่า อยู่ในเนี้ยไปอีก หกเดือนน่ะอุ้ย ลืมเขียนแท็ก <laughs> เดี๋ยวเขียนแท็กก่อนลืม แล้วก็ เขียนแท็กนะครับใช้ดินสอเท่านั้น เพราะว่าใช้ปากกาอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายมันเลือน ผมลองมาเยอะแล้ว ดินสอ สอง บี ดินสอ เอช บี ธรรมดานี่แหละเขียนที่แท็ก อยู่ทนอยู่นาน อย่างอื่นเลือนหมดครับผมเคยลองแล้ว สรุปว่าหาดินสอไม่เจอไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมใช้ปากกา
แต่ข้างนอกไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวผมใช้ปากกาเขียนที่ถุงหรือว่าใช้ อะไรแปะที่ข้างถุงแทน อยู่ไปโลกอีกหกเดือนเจอกัน แล้วมันอาจจะอยู่บ้านสุเพชรบุรี
อือหือ
บ้านสุพรรณอย่างเงี้ยแล้วแต่
มันต้องอย่างนั้น
แหม ผูกแน่นเลยนะครับแน่นเลยแน่นเลย เอาว่าอย่างน้อยๆอ่ะ ไม่เอาออกก่อนยางเปื่อยอ่ะ สถานที่ที่วางนะครับวางในที่ที่มีแสงสว่างแต่ไม่โดนแสงแดด เพราะว่าถ้าเกิดมันตากแดดเนี่ย มันร้อนมันจะอบแล้วมันจะกลายเป็นกระบองเพชรนึ่ง <laughs> มันจะตายหมดมันจะยุบหมดเลย นะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยว ที่เหลือไปทำกันวันนี้ว่าจะเอาสัก เท่าไหร่ดีลงห้าสิบร้อยหนึ่ง
มันมีอยู่เท่าไหร่
ถุง แล้วแกะสักถุงนึงก่อนไหมล่ะแล้วแล้วดูทำทำหมดเม็ดสักถุงนึงอ่ะแล้วดูว่าได้ได้กี่อัน แล้วสำคัญนะหาที่วาง <laughs>
เอาที่เฉพาะมีที่วางก่อนดิ
เออก็ตาม
เดี๋ยวไม่มีทำเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวไม่มีที่วางอีก
อ่าได้ตามนั้นครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันไป นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูนะว่า เวลาเราแช่พีทมอสอ่ะ คือผมอ่ะแช่เอาไว้ใช่ไหม ให้ระดับน้ำมันอยู่ใกล้ๆเพื่อให้น้ำมันซึมขึ้นมาแล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดหน้าดินอ่ะมันยังรู้สึกว่าแห้งอ่ะเราใช้มือวักได้ ผมทำแบบนี้นะคนอื่นทำยังไงไม่แน่ใจนะผมวักไป เสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยพอเราเขย่าดูอ่ะเห็นไหมว่า มันจะอิ่มน้ำทั้งหมด เสร็จแล้วเราไม่ต้องไปกดมัน เราก็แค่ยกขึ้นเฉยๆเท่านี้ดินมันก็จะไม่แน่นเห็นไหมครับ นี่แหละ สไตล์ Nutty ผมลืมบอกไปว่าของบ้านผมเนี่ยเวลาผมเพาะแบบเนี้ย ผมไม่ได้ใช้สตาร์เกิลจีเลยนะผมไม่ได้โรยเลยเพราะ ผมรู้สึกว่ามันก็อยู่ในถุงอยู่แล้วอะ แมลงที่ไหนจะไปเข้า ผมก็เลยไม่ได้ใช้เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ เจอก็ค่อยโรยนะครับ
เราเราเราได้เท่าไหร่นะยี่สิบเจ็ดกระถางใช่ไหม
เราได้ยี่สิบเจ็ดกระถางครับ
อันนี้คือถุงที่เต็มเต็ม กับที่เหลืออยู่ ไปแล้วยี่สิบเจ็ดกระถาง
อืม
ก็ประมาณครึ่งหนึ่ง
อืมได้ประมาณครึ่งหนึ่งไอ้
อืมประมาณครึ่งหนึ่ง
ผมว่าได้อะถุงหนึ่งประมาณร้อยร้อยพอตอะได้ผมว่าได้
ถ้ามือนิ่งๆหน่อยถ้ามือนิ่งๆหน่อยก็จะได้
โรยดีๆอะได้ ใช่
ถ้ามือนิ่งๆหน่อยมันก็จะ
ผมโรยกันไม่ได้เยอะมากนะครับ จะได้ไม่ต้องมาชดใช้กรรมเวลาแยกพอร์ตอีกทีหนึ่ง แต่ตั้งใจไว้ว่าจะไม่แยกนะ ก็จะขายทั้งแบบนี้ไปเลย ย้ำอีกทีนะครับไม้จากคุณเดฟนะครับ แคคตัสบ้านคาวาอี้นะครับ สนใจลองทักทายไปดูนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ นี่ใส่ยากันลาเรียบร้อย วางทิ้งไว้ ตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีแดดส่องถึงเท่าไหร่นะ ก็สว่างทั้งวันนะครับ ส่วนเมล็ดแคคตัสที่เหลือนะครับ ใส่ถุงซิปถูกแล้วนะครับเสร็จแล้ว ห่อด้วยทิชชู่อีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อให้มันไม่โดนแสงนะ แล้วก็เอาเข้าช่องผักนะครับหรือตรงช่องไข่ก็ได้ ประมาณประมาณนั้นนะครับอยู่ได้นะหกเดือนปีหนึ่งผมเคยเก็บนะครับเพาะก็ขึ้นปกตินะ แต่ถ้าเป็นแอสโตรเนี่ยอยู่ได้ไม่นาน ก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับวิธีปลูก ยิมโนแบบเพาะเมล็ดนะครับ สนใจก็ลองเพาะกันดูนะครับไม่ยากครับง่ายๆสนุกดีทำเสร็จทิ้งไว้เลยหกเดือนเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ นะครับแล้วเจอกันครับกับ Nutty จะพาไปสวัสดีครับ